มาเลยครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาปลูกผัก คะน้า เห็ดหอมครับ
ครับเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆให้ดูนะครับ
คะน้าเห็ดหอมครับนี่
นี่
ก้านใหญ่ๆ
นะ นี่นะเจาะ
ปลูก
ร่องไว้
แล้วก็ลงใส่ไหนใส่รูใช่ไหม
ใส่รูครับ
ใส่รู
นี่นะจะเจาะรูไว้แบบนี้นะเนี่ยแบบประมาณแบบ เนี้ยเนี่ยจะใช้แบบทีนี้ อันนี้มันจะเป็นรูตรงนี้ เสียบดินลงไปนี่ เอาลงอย่างรวดไวครับจังหวะนี้ เอาลง ดูหน้าคน ดำปีเลย
ฮะ
<laughs> เอา ดูนะ
ต้องเอาทีๆเลย
ดู
ใช่ไหม
ใช่ดูซูมซูม นี่นะอุ้ยดูดิ ว้าวในดูหน้าอีกครั้ง
ทีๆสักหน่อยนะครับ เพราะว่า
ดี เยอะมากเลยนะครับ
ผักเรา เยอะเกิน
ดู ปลูกผักนี่ ดูตรงนี้สิ
ตากแดดต่างหากครับพี่น้อง
ร้อนดิ หน้าดำอีกแล้ว <laughs> ซูมกับชุบ โอเค ตรงนี้ก็ยังไม่ลงนะ นี่ผัก กีเนียด ว้าว นี่ก็ใช่ ผักนะเนี่ย ดูเดี๋ยวซูมให้ดูเรียว ไม่ต้องซูมละเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
บ้านนี้มีแต่ปลูกอะไร
ปลูกผักครับ
ผักอะไร
ผักคะน้า
แล้วก็
ผักสลัด
สลัดเยอะสุด
ครับ เยอะที่สุดแล้วผักสลัดเพราะลูกชอบกิน
กินผักสลัด
อร่อยไหม
อร่อย หวานหวานหวานเหมือนน้ำตาล
โอ้ ไม่ต้องซื้อน้ำตาลยาก
นี่ ดู
ผักสลัดใส่เลยทำของหวาน
ลองหันกลับหลังดู อีกด้านหนึ่งครับ ฟู ชึบทำอะไรครับเนี่ย
มันครับ
มันแครอทใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะ
ใช่
ดูด้านในมันก็จะเป็นสีส้มๆแบบเหมือนแครอทนะ โอ้ย นี่นะ นี่คือล้างแล้วเนี่ย ในนี้คือล้างหมดแล้วแล้วก็ตัดอะไรออกหมดแล้ว เห็นไหม มันเป็นสีส้มนะดูเดี๋ยวหยิบลงมาให้ดู ในสีส้ม ทำไมต้องแช่น้ำไว้ครับ
ไม่ให้มัน
ไม่ให้มันอะไร
เขียวครับไม่ให้มันเขียว
เขียว อ๋อถ้ามันเขียวมันจะเป็นอะไรอ่ะ
มันก็จะไม่สวย
โอเค
เพราะมันเป็นยาง มันแครอท
อันนี้คือตรงผสมดินใช่เน่ามาก และตรงนี้ นี่คือผักที่เราเพาะไว้นะ แบบแล้วเสร็จแล้วเราก็จะลงแบบแปลงแบบนี้นะ ใช่ไหม
ครับ
อ่ะเข้าร่มแล้วเริ่มร้อนใช่ไหม ใช่แน่นอน
เขาร่มแล้วครับเขาร่มแล้ว ร้อน
ร้อน
มันต้องปลูกเยอะ
นะดูไม่ต้องดูหน้าแล้ว นี่ดู ปลูกอย่าแบบชำนาญ ดูดิโอ้โห โอ้โหเร็วเร็ว เร็วจัด เร็วจัดโอ้โห
ๆ <laughs> เยอะจะ
โอ้โห
ปลูกนะ
ใช่ อ่ะอีก โหนี่นะแล้วก็เราก็บีบลงนั่น เข้ากับดินหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะมันจะมีรากอยู่ นี่ตอนดึงออกเกือบจะเป็นสามเหลี่ยมแบบ สามเหลี่ยมแบบนี้เลยเนี่ย
อืม อืม
สามเหลี่ยมกับหัว เรามาดูทางทำอาหารดีกว่า ทางนั้นไม่ต้องไปดูหรอกใช่ไหม ใช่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  นี่นะ
จะทำไส้ขนม
ไส้ขนมนะครับขนมอะไร ครับ
ขนม ข้าวเหนียวปิ้ง
ขนมข้าวเหนียวปิ้งแล้วก็อะไรอีก อะไรอีกมีอีกไหม
ไม่มี
มี
อะไร
หวาน
หวานมัน
ใช่หวานมัน
หวานอะไรมัน
ก็หวานมัน ก็เนี่ยหวานแล้วก็มันเนี่ยเอามันไปทำหวานก็เป็นหวานมันโอ้ยอร่อย นี่นะครับแบบ นี่นะ แบบอันน้อยๆก็มีนะน่ารัก แบบนี้เลยดู
อันเล็กๆเอาไว้เผา
ดู เอาไว้เผากิน นี่เสี้ยนเริ่มกินแล้วเสี้ยนดินมันก็เหมือน
ใครปลูก
หนอนตัวเล็กๆนี่ดูดิ เห็นไหมอ่ะเราก็จะเฉือนออกเฉือนออก แล้วเราก็จะได้แบบนี้แท้เนี่ยอันเนี้ยที่มันแหว่งๆเนี่ยคือเฉือนออกนะ มันเป็นเสี้ยนดิน ใช่ไหมครับ นี่มาเอาอีกแล้ว
พ่อเธอ
แต่แรกมันมีอยู่ตรงนี้
ได้วิดีโอ
ได้แบบ
สิ
ได้แบบเล่น
ดูดิ อยู่อันนี้เมื่อกี้มันยังมีอยู่หนึ่งถาดอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ไปอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยตรงนั้น นี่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 
พ่อปลูกอะไร
พ่อปลูก ผักคะน้า น่ากิน น้อยๆเนี่ยเผาอะเนี่ยเผาอันนี้ไม่ได้เผานะอันนี้ไม่ค่อยเล็ก ถ้าเล็กแบบเนี้ยเผาเลย เผา
ของอร่อย
โอ้ย จะบ้าหรือเปล่า อันนี้ก็ปลูกไผ่ไว้ เนี่ย เอาจุ่มน้ำไว้เพราะว่ามัน มีรากนะครับเนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดู
เขาเรียกชำ
ใช่ เนี่ย เห็นไหม ให้รากเกิดแล้ว อันนี้ก็อีกตรงหนึ่งเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นผักสลัดนะ โอ้ย สั่นๆนิดนึงนะไม่นิดนึง อุ้ยนี่ไงเยอะเลย เนี่ยเป็นยวงๆเลยละ นี่คือผักสลัด โอ้ วนกลับมา หน้าดำ
พอแล้ว
ฟันขาว พอแล้วนะครับไปแล้วนะครับ